ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ วันนี้กบจะมาชวนเพื่อนๆทำกระดูกหมูทอดนะคะ กบได้กระดูกหมูแบบนี้มาสองเส้นนะคะ มันงอนะ มันมันเป็นสองเส้นกบแช่ในช่องแข็งเอาไว้นะ กบได้มาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ส่วนมากกบซื้อมาแบบนี้เขาก็จะเซลล์นะคะ แล้วกบก็เอาเข้าช่องแข็งทั้งแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นเส้นยาวนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แต่กบตู้เย็นของกบมันเล็กกบก็เลยพับใส่แบบนี้เนาะ ก็เลยแบบนี้เนาะ นี่คือหนึ่งเส้นนะคะ นี่คือหนึ่งเส้นที่กบทำการหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวกบก็จะทำการล้างนะคะเพื่อนๆ กบก็จะ ใส่เกลือเนาะ กบจะขออนุญาตใช้ถุงมือ แบบนี้นะคะ อ่าถุงมือสีชมพูกบจะใช้จับอาหารนะ แต่บางครั้งกบก็อันนี้คือถุงมือสีฟ้ากบจะใช้ล้างจาน บางครั้งก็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 ใช้ร่วมกันได้ โอเคค่ะเพื่อนๆกบจะ ล้างนะคะ เพื่อนๆล้าง เอาเกลือ นี่ ขยำขยำ ขยำขยำเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะล้าง เราก็จะล้างแบบนี้ จนกว่าน้ำเป็นสีใสๆเนาะมีไหมเพื่อนๆขยำออกมาก็จะเป็นเลือดแบบนี้นะคะ ไม่รู้กล้องมองเห็นไหมเราก็จะ ล้างจนกว่าน้ำจะเป็นสีใสๆเห็นไหมพอเราขยำแล้วเลือดก็จะออกมาเยอะเลย นี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมคะ เรากบเรากบจะล้าง จะล้างเนื้อจนกว่าเนื้อน้ำที่ล้างนะคะเป็นสี เป็นสีใสๆเนาะ ผมจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ อยู่ตรงนั้นแหละที่ค่ะเพื่อนๆน้ำของกบก็เริ่ม เริ่มเริ่มใสขึ้นนะคะ แล้วก็ เนื้อที่เนื้อก็เริ่มสีซีดขึ้นเห็นไหม ตอนแรกเนื้อเขาจะไม่ค่อยเป็นสีนี้เนาะ เดี๋ยวอีกล้างอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ จะมาหมักกันนะคะผงปรุงรสอันนี้อันนี้ผงชูรส เพื่อนๆท่านไหนใส่ก็ใส่นะไม่ไม่ใส่ก็ข้ามได้นะคะแล้วก็ผงขนอ พริกไทยป่น ผงกระเทียม แล้วก็น้ำปลานะคะเพื่อนๆโอเคเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ผมก็จะใส่ พริกไทยป่นลงไป แล้วก็ ขอใส่พริกไทยดำลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆ กบไม่ใส่กระเทียมสดนะคะเพราะว่า เวลาทอดกบไม่อยากให้เขา ดำ ใส่ผงกระเทียมลงไป หอมมาก ผงคนอร์ กบไม่ใส่น้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆกบจะใส่แค่นี้ แล้วก็ ผงชูรส เพื่อนๆท่านไหนไม่ใส่ก็ข้ามได้เลยนะคะ แล้วก็น้ำปลา เยอะหน่อย โอเคแล้วก็มาคลุกเลยทีนี้ คลุกคลุกกันเลยนะคะ เพื่อนๆ คลุกคลุกบีบบีบนวดนวด กบทำในอ่างล้างจานเพราะว่ามันสะดวกดีนะคะเพื่อนๆเขาจะได้ไม่กระเด็นนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวกบก็จะนำไป เข้าตู้เย็นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทอดกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆกบเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะตอนนี้กบก็ได้ทำการใส่น้ำมันลงไปนะคะเพื่อนๆกบใช้น้ำมันเก่านะคะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนที่มีน้ำมัน แบบไหนก็ใช้ได้เลยนะคะ ในขณะที่เราทอดเราก็ทำการนึ่งข้าวเหนียวนะคะเพื่อรอกินกับกระดูกหมูทอดของเรานั่นเอง เรามาลงกันเลยนะคะเพื่อนๆ กบมีทั้งกระดูกนะคะ กระดูกชิ้นใหญ่แล้วก็กระดูกชิ้นเล็ก น้ำมันร้อนแล้วนะคะร้อนมากด้วยนะคะตอนนี้กบก็จะเบาไฟ กบจะเบาไฟนะคะ กระดูกชิ้นใหญ่มากก็มีนะคะเพื่อนๆ เป็นกระดูกอ่อนก็มีนะ เพราะว่าส่วนที่เป็นกระดูกเนื้อเขาไม่ค่อยเยอะเนาะ เราก็ ทอดหลายๆส่วน
ตอนนี้กบเบาไฟแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ส่วนนี้ก็เป็นส่วนเนื้อ ส่วนกระดูกอ่อนนี่น่ากินเชียว ส่วนกระดูกอ่อนนี้กบชอบมาก ชอบมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ
สังเกตไหมคะว่าเตาของกบร้อนไม่เท่ากัน อย่างที่กบบอกเพื่อนๆไปนะคะ ความร้อนก็จะอยู่โซนนี้นะคะ กบก็ต้องพยายาม ผลักเขา ค่อยๆคนเขา ให้ได้ความร้อนเท่ากันนะคะเพื่อนๆ กบก็พลิกเขาบ่อยๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็แล้วแต่บางบ้านเนาะ กบนี่พลิกกลับไปกลับมานะคะเพื่อนๆ เลือดเขาติดกบก็จะเขี่ยออกแบบนี้ แล้วก็ช้อน ช้อนเขาออกมานะคะเพื่อนๆ เลือดที่ออกมาจากกระดูกนะคะ เพราะว่าเราล้างดีแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังออกมา กบก็จะเขี่ยเขาออกมาจาก กระดูกนะคะ แล้วกบก็จะช้อนออกนะคะ แล้วกบก็จะพลิกไปพลิกมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เตาของกบก็เริ่มร้อน แล้วกบก็จะเบาไปเรื่อยๆ ทอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะสุกนะคะเพื่อนๆ กบก็จะขยัน พลิกเขาแล้วก็ แล้วก็ช้อน เลือดที่ออกมาจากกระดูกอะค่ะออก กลับเข้าไปเรื่อยๆให้สุกเท่ากัน กบก็พยายามล้างตอนล้างนะคะ มันก็พยายามล้างหมดแล้วนะคะ แต่ก็อย่างว่าเนาะเลือดมันไม่หมดง่ายนะคะ หอมมากเพื่อนๆ หอมสุดๆเลยค่ะ มาค่ะมาดูกันค่ะ ตอนนี้กบว่าพอแล้วนะคะ กบจะไม่ ให้เขาสุกไปกว่านี้นะคะเพื่อนๆ กบจะเบาเตา กบจะชอบความที่แบบ แบบนี้ค่ะ เนื้อยังแบบแบบนี้ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยเนาะ กบก็จะตักเลย เนี่ยค่ะ กบชอบแบบนี้นะคะ กบจะตักขึ้นมาเลย บางท่านก็ชอบแบบกรอบๆเนาะ แต่กบชอบแบบนี้พอแล้ว โอ้ยดูดิ ดูกระดูกอ่อนดีเพื่อนๆ น่ากินมาก นี่ความกระดูกอ่อน กรุบกรุบ ชุบ นี่ เอาก็ไม่ ไม่ตัวเองจะไม่เล็งหาความสวยให้หนูอ่ะ สีชมพูเล็งหาความสวย เดี๋ยวหนูทำเองก็ได้เองก็โรยโรยกระเทียมให้หนูก็แล้วกันโรยก็โรยจุบลงไปให้หนูพูดก่อนแล้วค่อยค่อยโรยให้หนูบอกว่าโอเคโรยกระเทียมค่อยโรย นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสีฉ่ำๆสวยๆนะคะ อืม มีกระดูกอ่อนด้วยนะคะเพื่อนๆส่วนนี้กบก็ ทอดเพิ่มนะคะ กลัวไม่อิ่มนะคะเพื่อนๆ <laughs> เป็นไงบ้างคะน่าทานใช่ไหมคะกบนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็กินกับส้มตำนะคะแล้วขั้นตอนที่กบจะไม่พลาดเลยนั่นก็คือเดี๋ยวกบจะเอา นี่ โรยกระเทียมเจียวนั่นเองค่ะเพื่อนๆมาค่ะสามีกบจะทำการโรยกระเทียมเจียวให้ ไม่หอมนะคะเพื่อนๆกระเทียมเจียวอาจจะอาจจะอยู่ในกระป๋องแต่พอโดนความร้อนของกระดูกหมูก็หอมขึ้นมาทันทีนะคะเพื่อนๆน่ากินไหมคะ น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆโอเคค่ะเดี๋ยวกบไปทานข้าวก่อนนะคะเพื่อนๆกบได้นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ตำส้มตำพร้อมกันนะคะ เราก็จะกินกับข้าวเหนียวกับส้มตำนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันค่ะรักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆกบรักเพื่อนๆทุกคนค่ะบ๊ายบายไปแล้วอู้ นี่ในกระทะ กลับมาที่เดิม <laughs> บ๊ายบายค่ะ